สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าโปรโมชั่นเติมคูปองนะครับลุ้นรับ skin สุดปัง แค่เพียงเติมคูปองครบกำหนดนะครับและ skin ที่เขาให้มานะครับก็มีพวก skin อ่า Dimension Breaker ทั้งหมดเลยทุกคน ซึ่งคุณมีโอกาสได้รับสมมติคุณเติมครบ สิบ คูปอง หรือว่า สี่ร้อย คูปอง หรือว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะไม่ใช่คูปองนะทุกคนต้องเติมเป็นบาทนะครับผมลองเติมแล้วนะมันต้องเติมเป็นบาทไม่ใช่คูปองนะครับโอเคเราเปิดเลยนะครับว่าเราได้อะไรกันจากกล่องนี้บ้างนะครับก็ได้เป็นพวกกล่องโบนัสเติมเติมคูปองนะครับแล้วก็เป็นโทเค็นเติมคูปองนะครับซึ่งสามารถใช้ในกิจกรรมแลก skin ได้มั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะครับเนี่ยครบสิบ skin ได้ skin ที่มี เอฟเฟกต์ skin ที่ไม่มี เอฟเฟกต์ warp นั่นเองนะครับส่วนครบห้าอันเนี่ยจะได้เป็น skin Imperial Champion นะครับโดย skin โบนัสเติมคูปองนะครับจะมาทุกวันนะครับจนตั้งแต่วันนี้เนี่ยถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับก็ราวๆหกวันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับถ้าใครอยากได้ skin ก็ลองไปเติมดูทุกคนนะครับโดยกิจกรรมนี้เนี่ยผมเคยได้ skin จากในกิจกรรมนี้ทุกคนได้เป็น skin ของไอรินะครับซึ่งโชคดีมากเลยนะนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะโชคดีหรือเปล่านะให้ดูทุกคนนะดู skin ไอริก่อนนะ ไอริ นะครับ skin นี้เลยนะ ได้ในสิบคูปองทุกคนพูดจริงไม่หลอกเดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนดูด้วยกันนะว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับ โอเคอยู่ไหนวะอยู่นี่นะครับกดเปิดเลยนะครับมาดูซิว่าจะได้อะไรนะโอกาสได้ตาเชิญ skin เนี่ยอยู่ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แม่งลูกแก้วนะไม่เป็นไรทุกคนโอกาสของเราเนี่ยก็มีไม้เรื่อยแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสุ่มใหม่นะครับมาดูซิว่าจะได้ skin ไหนเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบกันบ้างนะคลิปนี้เนี่ย อัดตั้งนานนะเพิ่งสี่นาทีเองทุกคน มาดูกันที่กิจกรรมแรกกันก่อนเลยที่เราทำเมื่อวานนะครับผมอ่านคอมเมนต์คลิปนี้ไปยังวะ ยังไม่อ่านนะสวัสดีคุณอาบิ๊กด้วยนะครับที่ครับยามเช้านะครับสวัสดีคุณบอลมัชริดด้วยนะครับ skin เซริก้า Sweet Dream นะครับมาบ่อยมากแต่ skin สวยน่าเอาจริงนะครับกิจกรรมนี้ราคาไม่แพงครับดีที่ผมได้ skin เซริก้ามาฟรีสวัสดียามเช้านะสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับคุณบอลเนี่ยมาคนแรกเลยนะครับสวัสดีคุณ อ่า โฮริเซนด้วยนะครับผมสุ่มได้ท่าเต้น อันนี้ผมขออนุญาตไม่อ่านเพราะดูคลิปไม่จบสวัสดีคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณซินเอโอสวัสดีคุณเอชนิวสวัสดีคุณชลธาแล้วก็สวัสดีคุณอาอาตูเรียด้วยนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมกล่องสุดหลอนเก้าคูปองนะครับไม่รู้ว่าใครดูจบกันบ้างนะครับ ผมเปิดกล่องสุดหลอนสิบกล่องได้หนึ่งร้อยสิบหกฟักทองโอ้โห ขิงทำไมคุณมานพโอ้โหทำงี้ได้ไงวะเนี่ยสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับกิจกรรมนี้บอกเลยนะครับว่า จี เอ็ม เขาใจกว้างมหาสมุทรเพราะมีแต่ความเค็ม ขนาดฟักทองยังออกน้อยมากนะครับไม่รู้จะเกลืออะไรขนาดนั้นนะครับสุ่มแล้วหัวร้อนแทนเลยครับ <laughs> อย่างเกลือทุกคนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรหาแฟนก่อนนะครับสวัสดีคุณผมเลิกสุ่มแล้วเกลือหากิจกรรมอื่นการันตีดีกว่านะครับใช่ไหม เชื่อผมอย่าเพิ่งสุ่มเลยดีกว่ามันเกลือทุกคนสวัสดีคุณชลธารด้วยนะครับสวัสดีคุณซินิโนด้วยนะครับ สวัสดีคุณอ่ากล่องนี้เน้นเกลือนะกิจกรรมอัปเกรด skin เนี่ยผมอัพไปคีร่าชุดว่ายน้ำกับเฟนิกซ์เนี่ยอวกาศทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบคูปองคุ้มไหมครับคุ้มดิครับโอ้โหแม่งแค่หนึ่งร้อยสี่สิบคูปองได้สอง skin คุ้มอยู่แล้วแหละครับ สวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะครับใจใจจ๋าพี่ลาก่อนใจผมเดี๋ยวไปคนแรกสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะสวัสดีคุณทริสเกย์ด้วยนะครับก็มาโอ้มาเริ่มเริ่มมานะสวัสดีคุณอาโทเรียด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ดูคลิปนี้จบนะครับยังไงใครดูจบนะคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าศูนย์หกแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ายังไงเนี่ยถ้า อ่าเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะลงอีกคลิปหนึ่งนะเป็นกล่อง skin สามคูปองนะครับถ้าใคร ดูยังไงก็อย่าลืมมาดูนะทุกคน <laughs> ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าคลิปนี้ไม่ถึงแปดนาทีเดี๋ยวผมหาอะไรมาใส่แล้วกันนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ห้องแล้วทุกคนผมมาสอบนะมานอนห้องเพื่อนนะฉะนั้นก็ อ่าไม่ได้ทำอะไรเยอะพยายามแบบอัดคลิปให้เร็วๆแล้วก็ พยายามแบบลงๆไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกรงใจเพื่อนนะครับประมาณนี้สำหรับวันนี้ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมสอบขอกำลังใจทุกคนด้วยแล้วกันนะครับขอให้พรุ่งนี้ให้ทุกคนนะพิมพ์เลข ตัว B มาแล้วกันนะครับ <laughs> เพราะผมอยากได้เกรด B นะไม่อยากได้เกรด D อยากได้เกรด B B bird นกอะนะครับก็พิมพ์มาหน่อยนะครับว่าใครดูจบพิมพ์มาหน่อยนะครับว่าตัว B แล้วกันนะเพราะงั้นเดี๋ยวผมลงอีกคลิปหนึ่งช่วงตีห้านะครับก็ไปสามารถไปที่จะไปคอมเมนต์กันได้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามันไม่ถึงแปดนาทีเดี๋ยวผมมาอะไรมาใส่แล้วกันให้ครบสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะสำหรับการ สมมติมีคนมาอวยพรนะก็ขอขอบคุณด้วยนะครับยังไงเนี่ยก็พรุ่งนี้จะทำให้เต็มที่พรุ่งนี้สอบสองวิชาด้วยสิบเอ็ดโมงจะอัดคลิปแบบ กลางสาธารณชนนะทุกคน <laughs> ยังไงต้องคอยดูกันนะว่ามันเป็นยังไงนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไปเจอกันคลิปหน้าละกันเจอกันนะผมบ๊ายบาย อลิส พ่อจัดคลิปไปแล้วลูก ห้ามเปรี้ยว โอเคปะห้ามดื้อ ห้ามซน ไม่งั้นจะอดเม็ด เข้าใจหรือไม่ท่านจอน หืม หืม หลายรอบแล้วเราอะเราหลายรอบแล้ว เราจะหายเปรี้ยวไหมคะ หืม ดูจากหน้าดูสิ ดูหน้ามัน ดูหน้ามัน คิดว่ามันจะหายเปรี้ยวไหม คิดว่ามันจะหายเปรี้ยวไหม ดูคางมันนะ ดูสิ เอาดูดูดู หายเปรี้ยวไหมลูก หายเนาะ หายเปรี้ยวนะ เข้าใจไหมหายเปรี้ยวนะ เข้าใจไหมดูหน้ามัน อืม คงจะหายเปรี้ยวหน้ามัน ไม่รู้เป็นกระต่ายอ่ะ <laughs> ป้าบอกเอออะไรตัวอะไรเนี่ย คือตัวอะไรอ่ะ คือตัวอะไรอ่ะฮะ ฮะ ฮะ อะไรติดแก้ม
ขี้
แล้วมีการซูมแบบซูมแบบสเวิร์บออกเธอมันมีซูมแบบสเวิร์บออกแล้วสเวิร์บเข้าด้วยมันจะค่อยๆซูมเข้าไป ค่อยๆ smooth ด้วยอ่ะเธอดี
อันเนี้ยแหละลง YouTube
อ่าดูแก่นะลูกนะ